มาครับ ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ พริกใส่ลงไปครับ ตำ เทียม ใส่บักหุ่งจักหน่อยครับ ตำแหลก บักหุ่งครับ ตำจักหน่อยครับ ให้บักหุ่งกับบักพริกเข้ากันจักหน่อยครับ แล้วเราก็ใส่นี่ครับ มะเขือเทศครับ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายๆ ครับ เพื่อความนัวครับ ใส่ลงไป บักเวอครับ เคยเห็นบ่พี่น้อง บักเวอ หน่วยบักใหญ่ครับ ปาดครับ น้ำหลายๆ ครับ จวดลงไปเลยครับ นี่ ตามด้วยครับ ผงชูรสครับ นี่ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่ลงไป น้ำตาล ขาดบ่ได้ครับ นี่ น้ำปลาร้าสิริพรครับ จากธวัชบุรีครับ ใส่ลงไปเลยครับ สองทัพพีใหญ่ๆ ครับ นี่ นี่ ใส่ลงไป ส่ำนี้ครับ ตำบักหุ่งตำง่ายๆ ครับ ตำส่ำนี้ครับ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ได้แล้วครับ บ่ต้องซีมยากครับ นี่ครับ มาครับ ยั่วๆ ครับ มา ตำบักหุ่งนำกันครับ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องครูวัฒน์ตามกระแสคือเก่าครับ มื้อนี้ครับ มีเมนูยามมื้อแลงครับ ก็คือตำมะละกอครับ ตำมะละกอที่ตำให้ดูเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็อันนี้ครับ นี่ ปลาแห้งครับ ปลาแห้งสองตัว แล้วก็มีนี่ครับ ปลาทูเค็มพี่น้อง มีบักเขือกับจักหน่อยครับ มีข้าวเหนียวครับ มาแซ่บๆ นำกันครับ มื้อนี้ยามมื้อแลง ตำบักหุ่งครับ จ้ำตำบักหุ่งข้าวเหนียวเบิ่งกะนะ ว่าซั่นเพิ่นว่า นัวครับ ส้มตำ ตำบักหุ่งกับปลาแห้งครับ เข้ากันครับ อุ้ย เขือ มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวครับ มาซื้อเอา จ้ำน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง จ้ำปลาทูเค็มครับพี่น้อง ปลาทูเค็ม จ้ำแห้งๆ ครับ ครับ ปลาทูเค็มก็กำลังดี บ่เค็มคัก กินได้หลายมื้อเลยพี่น้อง เมนูนี้ ปลาทูเค็มโตหนึ่งกินได้หลายมื้อ เดี๋ยว ตำบักหุ่งพี่น้อง ปลาทูเค็ม ปลานี่มีแบบจืดแบบเค็มนะครับ คือไปซื้อถามแม่ค้าเบิ่ง มีแบบจืดแบบเค็ม อร่อย เขือเครือครับ กินลงไปครับ มีประโยชน์ครับ แล้วก็อีกอย่างแพงครับ มะเขือเครือ โลละ 80 ครับ อันนี้มะเขือเครือครับ มาเด้อครับ ข้าวแลงนำกัน แซ่บๆ ข้าวก็ติดมือครับ ผู้ใดข้าวติดมือแสดงว่าคนดู๋คนหมั่นเด้อพี่น้อง ส้มตำ ตำเองแซ่บเอง ข้าวเหนียวสามห่อเลยพี่น้อง ห่อละ 5 บาท ตัวละ 10 บาท แบบจืด 10 บาทครับ กินกับตำบักหุ่งเข้ากันพอดีครับ คนเดียว ยั่วๆ ไปเลย จ้ำแล้วก็หักกระดูกพี่น้อง มะเขืออ่อนกินได้ฮอดใน ครับ ให้พากันกินข้าวมาเด้อ ข้าวแลงครับ เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ สวัสดีครับ